พระองค์ฝึกฝนตนเองจนตรัสรู้ และเมื่อตรัสรู้แล้วเป็นสัมมาสัมพุทธะ รู้แจ้งโลกเป็นสัพพัญญูรู้ทุกเรื่องเลยกลับรู้ทุกเรื่องทุกอย่าง ว่าระหว่างการใช้ชีวิตก่อนตายเราจะเจริญได้อย่างไร จะรวยทำยังไงจะสวยทำยังไง จะสูงศักดิ์ทำยังไง รูปงามผิวพรรณงามจะทำยังไงตรัสบอกไว้หมด อย่างคนจะมีรูปงามผิวพรรณงามเนี่ยพระองค์ซึ่งเป็นผู้ฉลาดในเรื่องของกรรม มีมหากรรมวิภังค์ญาณในการจำแนกกรรมอย่างละเอียดพระองค์บอกเลยว่า เธอต้องเป็นผู้ไม่มักโกรธ ไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจ ถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคืองไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดื่อง ไม่แสดงความโกรธความขัดเคืองหรือความไม่พอใจให้ปรากฏ นี่จะเป็นผู้มีรูปงามผิวพรรณงามน่าดูน่าชมยิ่งนัก จะมีทรัพย์มากทำอย่างไรพระองค์บอกว่าต้องเป็นผู้ที่ให้ ข้าวน้ำผ้ายวดยาน ระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ จะสูงศักดิ์ทำอย่างไร เช่นละความตระหนี่ จะได้เกียรติศักดิ์อันใหญ่ หรือไม่เกียจกันตัดรอนผู้ที่เขาเคารพนับถือกราบไหว้บูชาสมณะหรือพราหมณ์ พระองค์รู้อีกว่าการให้ทานอย่างไรจึงเป็นอริยบุคคล เช่น ต้องวางจิตละความตระหนี่ ถ้าเราให้ทานโดยการหวังผลมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสม คิดว่าเราตายไปจากได้เสวยผลของทานนี้ อันนี้ยังไม่พ้นอบายทุกขติวินิบาตนรกตายไปแล้วไปเป็นเทวดาจริง แต่ตายจากเทวดาแล้วก็ไปสู่อบายทุกขติวินิบาตนรกต่อ หรือคิดว่าให้ทานเป็นการดีหรือคิดว่าทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย หรือคิดว่า ให้เพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจ การวางจิตแบบนี้จะไม่ได้อริยบุคคล ต้องวางจิตละความตระหนี่ เนี่ยพระศาสดาจะทราบหมดเลยว่า ทำอะไรในทางโลกแล้วจะให้เราสำเร็จสมปรารถนา ตรัสบอกไว้หมด หรือตรัสบอกเหตุปัจจัย4ประการ เพื่อให้ได้ ของ4ประการ ทำอันเป็นที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจหาได้ยากในโลกมีอะไร โภคทรัพย์จงเกิดขึ้นแก่เราโดยธรรม ไม่ใช่ไปลักขโมยเข้ามา เราทั้งหลายอยากมีโภคทรัพย์มากและเกิดขึ้นโดยธรรม อย่างที่สองขอเราเป็นผู้มียศ ยศจงเฟื่องฟูแก่เราพร้อมทั้งญาติและมิตรสหาย นี่ข้อที่สอง ข้อที่สามขอให้เราเป็นผู้มีอายุยืนนาน ข้อที่สี่ตายแล้วขอให้เข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ นี่คือธรรมสี่ประการที่น่ารักใคร่น่าพอใจ น่าปรารถนาหาได้ยากในโลก เกิดเป็นมนุษย์แล้วปรารถนาธรรมสี่ประการเนี่ย แต่ไม่ใช่ว่าจะได้ง่ายทุกคน พระศาสดาบอก ต้องสร้างเหตุสี่ประการ ศรัทธา ศีล จาคะ ปัญญา ศรัทธาในตถาคตเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ศีลพระองค์ชี้ไปที่ศีลห้า จาคะการเสียสละแบ่งปัน ชี้ไปที่การวางจิตละความตระหนี่ และปัญญาชี้ไปที่การละนิวรณ์ห้า และการเห็นอริยสัจสี่ โยมสร้างเหตุปัจจัยสี่ประการนี้ พระศาสดายืนยันว่า ธรรมสี่ประการที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจหาได้ยากในโลก จะสำเร็จแก่เธอ คนที่มีมิจฉาทิฏฐิก็จะวิ่งไปบน ไปบวงสรวง ไปสะเดาะเคราะห์ ไปอ้อนวอน ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศาสดาของเราในพุทธศาสนาปฏิเสธ การอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีมาตั้งแต่ในครั้งพุทธกาลแล้ว ปัจจุบันก็ยังจะมี จุดธูป3ดอก5ดอก9ดอก10เป็น10ดอก ธูปเทียนแพหัวหมูใบสี สารพัดอย่าง และเราก็อ้อนวอนขอให้เราสำเร็จขอให้เราร่ำรวย ขอให้เราหายโรคหายภัย ขอให้เราได้ยศตำแหน่ง เราก็ปรารถนาขอสารพัดอย่าง โยมให้ทราบไว้นะว่าศาสดาในพุทธศาสนาคือพระพุทธเจ้านั้นปฏิเสธ สมณพราหมณ์เหล่าอื่นเขามาบอกพระเจ้าว่าตรงนี้สำเร็จ พระพุทธเจ้าบอกว่าพราหมณ์นะ ถ้าการอ้อนวอน ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันสำเร็จจริง ใครเล่าในโลกนี้จะเสื่อมจากอะไรได้ โยมทุกคนในศาลานี้อ้อนวอนเป็นกันทุกคน อะไรศักดิ์สิทธิ์จริงไปอ้อนวอนกันทั้งหมดแล้วสำเร็จทุกคนไหม อย่างนี้ทุกคนก็ รวยเท่ากันหมดเลยขอคนละ10 ล้าน ทุกคนมี10 ล้านหมดเลยไม่มีใครจน แต่ทำไมยังมีคนจนคนรวยคนพิการ คนตระกูลสูงคนตระกูลต่ำ มันเกิดเพราะอะไร โยมให้ทราบไว้นะ พระศาสดาของเราตรัสว่าเป็นเพราะกายกรรม วจีกรรมมโนกรรมที่สุจริตหรือทุจริต โยมต้องกลับมาสร้างเหตุให้ถูกต้อง โยมอยากจะขึ้นบ้านใหม่ออกรถใหม่ เปิดออฟฟิศใหม่เปิดบริษัทใหม่ ดูฤกษ์กันใหญ่เลย ฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดี ตอนนี้เป็นมงคลนะ อันนี้เป็นฤกษ์ดีนะอันนี้เป็นยามดีนี่ขณะดี รุ่งดีสว่างดี โยมวิ่งไปหาอะไร วิ่งไปหาดวงดาวตัวเลข ตัวอักษรอักขระ จิปาถะสี ต้องมีสิ่งนั้นสิ่งนี้ พระศาสดาปฏิเสธหมด เอาให้ทราบความจริงนะ ไม่ได้ให้โยมเชื่อพระพุทธเจ้านะ โยมจะเชื่อสมณพราหมณ์เหล่าอื่นก็ได้ แต่อาตมาบอกของพระพุทธเจ้าเพราะอาตมาเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้า อาตมาเชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ไม่เชื่อการตรัสรู้ของคนอื่นเพราะพระเจ้าบอกพระพุทธเจ้าตรัสรู้เกิดมาแล้วจะไม่มี ซ้ำสองในโลกธาตุเดียวกัน จะไม่มีผู้เจ้าเกิดมาแข่งผู้เจ้าองค์นี้ไม่มี ผู้เจ้าเกิดองค์เดียวที่เหลือคือไม่ใช่ สัพพัญญูมีคนเดียวในโลกจนกว่าศาสนาจะหมดจบหายไป และอีกนานเลยถึงจะเกิดผู้เจ้าอีกองค์หนึ่ง ดังนั้นในเมื่อผู้เจ้า ประกาศว่าท่านคือคนที่เก่งที่สุด ไม่มีใครในโลกรู้จริง นอกจากพระองค์ เราเชื่อการตรัสรู้ของพระองค์ตรงนี้ไหม ถ้าเชื่อพระองค์บอกว่า ฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีเกิดเพราะอะไร พระองค์บอกว่าสัตว์เหล่าใดประพฤติชอบ หรือประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ในเวลาใด เวลานั้นเป็นฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีของสัตว์เหล่านั้น ถ้าเขาทำในเวลาเช้าเช้านั้นก็เป็นฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดี ในเวลากลางวันเวลาเย็นก็เช่นเดียวกัน อยากจะออกรถใหม่ ขอเลิกหน่อยตั้งใจเลยว่าเราจะประพฤติกุศลกรรมบท10ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดโกหกไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดส่อเสียด จะไม่มีความโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น จะไม่มีความพยาบาทจะไม่มีมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิด โยมตั้งจิต10ประการนี้แล้วเป็นกุศลกรรมบท10ชื่อว่าเป็นผู้มีความประพฤติเรียบร้อย มีกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต โยมทำทุกอย่างไปได้เลยอยากจะขึ้นบ้านใหม่ เปิดออฟฟิศใหม่ออกรถใหม่ จะแต่งงาน ทำการงานมงคลใดๆในโลกนี้สำเร็จหมด นี่ศาสดาของเราตรัสไว้ ดังนั้นถ้าโยมเนี่ย ยัง คิดจะพูดว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้ามีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ช่วยทำให้ตรงตามที่พระพุทธเจ้าสอนด้วย ถ้าอย่างนั้นอย่าประกาศว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ โยมไปประกาศเลย เพราะการพูดของโยมกับการกระทำต้องตรงกัน โยมก็ไปบอกภูเขาสรณังคัจฉามิ ป่าไม้ศักดิ์สิทธิ์สรณังคัจฉามิ พระภูมิสรณังคัจฉามิศาลเจ้าที่สรณังคัจฉามิหมอดูสรณังคัจฉามิ โยมต้องเป็นผู้มีสัญชาติแห่งคนตรงนะ ใช่ไหมพูดอย่างไรต้องทำอย่างนั้น ถ้าโยมเป็นคนตรงมีสัจจะ แล้วโยมจะเจริญรุ่งเรืองในชีวิต เพราะพอโยมพูดพุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้ามีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง พระพุทธเจ้าสอนอะไรโยมจะเชื่อ และถ้าโยมเชื่อพระพุทธเจ้าโยมเจริญแน่นอนอาตมารับประกัน เพราะพระพุทธเจ้ารู้จริง พระพุทธเจ้าไม่มีการพูดเล่นพูดโกหก คำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดทั้งชีวิต พระเจ้ามีกายสมาจารที่บริสุทธิ์วจีสมาจารบริสุทธิ์มโนสมาจารบริสุทธิ์บริสุทธิ์หมดเลย หาที่ตำหนิไม่ได้ และท่านจะมาโกหกเราทำอะไร ว่าเธอเนี่ยเธออยากจะรวยเธอต้องสร้างเหตุอย่างนี้ พระเจ้าไม่โกหกเราแน่นอน ท่านเป็นถึงลูกกษัตริย์ ออกจากเรือนมาบวชไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน เข้าสู่อาชีพขอทาน นุ่งห่มผ้ากาสาวพัสผ้าที่ย้อมด้วยน้ำฝาด มีบาตรจีวร มีบาตรเป็นเครื่องบริหารท้องจีวรเป็นเครื่องบริหารกาย เสพเสนาสนะป่าตลอดชีวิตจนกระทั่งปรินิพพาน ไม่เอาอะไร จะมานั่งโกหกพวกเราทำอะไร ว่าอย่างนี้เป็นความเจริญทางโลกแน่นอน ไม่เกิดประโยชน์และพระเจ้าไม่ได้ต้องการอะไรจากเรา หมดความอยากหมดความต้องการแล้วท่านมีแต่สั่งสอนให้คนเนี่ยเจริญและหลุดพ้นจากความแก่เจ็บตาย ศรัทธาของชาวพุทธขอให้มั่นใจโยมต้อง 100% กับพระพุทธเจ้า ที่พระองค์เรียกว่าตถาคเตเอกันตคโตอภิปสันโน เลื่อมใสอย่างยิ่งในตถาคตถึงที่สุดโดยส่วนเดียวไม่มีคนอื่น เราทั้งหลายทำได้อย่างนี้แล้วเนี่ย พระศาสดาอุปมาเปรียบเหมือนบุรุษต้องการน้ำมัน ถ้าเขาเอาเมล็ดทรายเม็ดกรวด มาปะพรมน้ำแล้วเอามือคั้นเม็ดทรายเม็ดกรวดเขาไม่ได้น้ำมัน แต่ถ้าเขาเอาเมล็ดงามาเกลี่ยลงในรางประพรมน้ำเอามือคั้นเมล็ดงาเขาต้องได้น้ำมัน เพราะบุรุษคนนี้สร้างเหตุถูกต้อง ดังนั้นเราต้องการน้ำมันเราต้องสร้างเหตุให้ถูกต้อง เราต้องการรวย ต้องสร้างเหตุถูกต้องเราต้องการสวยต้องสร้างเหตุถูกต้อง เราต้องการ ทำที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจหาได้ยากในโลก4ประการต้องกลับไปสร้างเหตุถูกต้อง ถ้าเราต้องการสำเร็จสมปรารถนาพระองค์ตรัสไว้อีกพระสูตรหนึ่ง สร้างเหตุ5ประการ เหมือนกับทำ4ประการเมื่อกี้แต่เพิ่มสุตตะคือคำสอนของตถาคต ให้มากไปอีกหนึ่งข้อเอง โยมจะได้ตามปรารถนาทุกเรื่อง ตายแล้วอยากไปเป็นพระเจ้าจักรพรรดิตายแล้วอยากไปเป็นเทวดาชั้นใดชั้นหนึ่งปรารถนาสำเร็จหมด หรือทำที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจในโลกในทิฏฐธรรมปัจจุบันนี้ก็สามารถสำเร็จได้ ต้องลองทำและลองทำอย่างต่อเนื่องเป็นปกติ และพวกเราจะเกิดศรัทธาที่อย่างลงมั่นรู้เลยว่า พระพุทธเจ้าตรัสไว้ถูกต้องตรงจริง สิ่งต่างๆจะได้มาเอง ศรัทธา ศีล สุตตะ จาคะ ปัญญา เหตุแห่งการสำเร็จสมปรารถนา ศรัทธา ชี้ไปที่ใคร ศรัทธาสัมปทาชี้ไปที่สัมมาสัมพุทธะโยม ต้องเชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ควรจะฟังใครควรจะเชื่อใคร ตถาคต ศีล ศีลสัมปทาพระองค์ชี้ไปที่ศีลห้า ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมา พวกเราลองตั้งใจทำจริงๆเลย ตั้งใจทำให้ดี และปรารถนาอะไรเดี๋ยวจะได้ ศรัทธาในตถาคตศีลห้าบริบูรณ์ สุตตาคำสอนของคนที่เราศรัทธา โยมศรัทธาพระพุทธเจ้าทำไมไปนั่งอ่านหนังสือของคนอื่นแต่งใหม่อะ ต้องอ่านพระสูตรอ่านของพระพุทธเจ้า ทุกคนบอกศรัทธาพระเจ้าแต่หยิบหนังสือคำแต่งใหม่หรือคำสาวก หาพุทธวจนะให้เจอสิ แล้วอ่านพุทธวจนะฟังพุทธวจนะดูซิว่าปัญญาอย่างเรามันจะไม่รู้ให้มันรู้ไป โยมรู้ศีลห้านี่ก็คำพระพุทธเจ้านะ พระพุทธเจ้าเป็นคนที่สอนเก่งที่สุดในโลก เป็นครูผู้สอนของเทวดามนุษย์ที่เลิศและเก่งที่สุด ไม่มีใครอธิบายธรรมะเก่งกว่าพระพุทธเจ้าแล้วศรัทธาตรงนี้ต้องมั่นคง และโยมจะหันไปหาคำสอนของคนที่ชื่อ ตถาคต สมณโคตมะ ศรัทธา ศีล สุตตะ จาคะ การเสียสละ การแบ่งปันการให้ ชีวิตของเราเนี่ยผ่านการให้มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน พระศาสดาตรัสเหตุแห่งการให้ ให้แก่ผู้จะมาให้แก่ผู้จะไป เดี๋ยววันนี้กลับไปอ่านนะวันนี้ เจ้าภาพ คณะจัดงานแจกหนังสือเรื่องทาน ในนี้มีพระสูตรให้ทานอย่างไรเป็นอริยบุคคล กลับไปอ่านให้ดี พวกเราผ่านการให้มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ให้แก่ผู้มา เคยมีญาติมาบ้านเราแล้วเราให้ข้าวน้ำเขากินบ้างไหม เคย ให้แก่ผู้จะไปญาติพี่น้องจะไปเคยฝากผลหมากรากไม้เข้าของเขาไปไหมให้ ให้ทานแก่คนเจ็บป่วยไข้ไปเยี่ยมคนป่วยเคยให้เขาไหมให้ เหตุแห่งการให้ ให้เพราะคิดว่าเขาเคยให้แก่เราแล้ว ให้เพราะคิดว่าเขาจะให้เราตอบแทน นี่คนวางจิตหลายแบบพุทธเจ้าเข้าใจหมดนะ ให้เพราะคิดว่ากิตติศัพท์อันงามย่อมฟุ้งไปได้ชื่อเสียง บางคนนะถ้าให้แล้วไม่มีชื่อเสียงไม่ให้นะแต่ถ้าให้แล้วได้ออกทีวีเอา กี่ล้านฉันก็ให้ แต่ถ้าให้แล้วเงียบๆฉันไม่ให้นะ อย่างเงี้ย ลักษณะการวางจิตในการให้พระองค์บอกว่า ให้ละความตระหนี่อันเป็นมลทิน ต้องมีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน มีจาคะอันปล่อยอยู่เป็นประจำมีฝ่ามืออันชุ่ม ฝ่ามือชุ่มด้วยการให้ เป็นผู้ควรแก่การขอ ยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่คลองเรือน วางจิตอย่างนี้ ได้เป็นอริยบุคคล โยมดูเป็นผู้ควรแก่การขอเนี่ย ถ้าฉันให้เนี่ยให้เองถ้าใครขอฉันไม่ให้ คนมาขอเรา ให้ยากเหมือนกันนะ แต่ท่านโยมนึกอยากจะให้เนี่ยโยมจะไม่รู้สึกอะไรโยมก็ให้เลยแต่ถ้าคนขอคิดมาก ใช่ไหม เป็นผู้ควรแก่การขอไหม พระเจ้าไม่ได้บอกให้มากทุกครั้งนะโยมจะให้น้อยให้มากแต่ถ้าคนเนี้ยไปแล้วขอเนี่ยได้ทุกครั้งเลยมากน้อยไม่รู้ละแต่ขอได้แน่เลยสลึงหนึ่งก็ได้50ตังค์ก็ได้ ได้แน่ อันเนี้ยผู้ควรแก่การขอ เห็นนะ ยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่คลองเรือน คนคนนี้วางจิตในการให้แบบนี้ ตายไปจะไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานัง ซึ่งมีอายุ1 กัป เป็นเทวดาในชั้นรูปภพสูงกว่ากามภพสูงกว่าเทวดาในชั้นกามภพ เทวดาในชั้นกามภพมีอะไรจาตุมหาราชิกา ดาวดึงส์ ยามาดุสิตนิมมานรดีปรนิมมิตวสวัตตี อันนี้สูงกว่าอยู่ในชั้นพรหมกายิกา และหลังจากตายจากพรหมกายิกาแล้วเขาจะเป็นอนาคามี อริยบุคคลขั้นที่3เลย นี่ศาสดาตรัสไว้ คนสองคนให้ทานเหมือนกัน คนหนึ่งวางจิตผิดคนหนึ่งวางจิตถูกคนนี้เป็นอริยะคนนี้ยังไม่พ้นนรก เพราะไปวางจิตยังไงบ้าง หวังผลในทานมีจิตผูกพันในผล มุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจากได้เสวยผลของทานนี้ คิดว่าให้ทานเป็นการดีคิดว่าทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย คิดว่าให้ทานเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้ดีกว่า ดีไหมดี ระดับหนึ่งได้ไปเกิดเป็นเทวดา แต่ตายจากเทวดาแล้วก็ จักเป็นอาคามีคือต้องกลับมาสู่ สังสารวัฏไม่พ้นนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย ให้โยมทราบพระสูตรเหล่านี้ด้วยพระพุทธเจ้าของเราเองได้ตรัสไว้กับพระสารีบุตร ซึ่งพระสารีบุตรถามว่าให้ทานอย่างไร ได้ผลใหญ่และอานิสงส์ใหญ่ และให้ทานอย่างไรได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ นี่เราศึกษาพุทธวจนะแล้วเราจะได้เทคนิค ในการเป็นอริยะอย่างนี้ ไม่ได้ยากเกินไป แค่วางจิตให้ถูกต้อง เหตุแห่งการสมปรารถนา เรื่องจาคะผ่านไป เรื่องสุดท้ายปัญญา ปัญญาพระองค์ตรัสไว้สองนัยยะนัยยะหนึ่ง คือการละนิวรณ์ห้า นิวรณ์ห้ามีอะไร กามฉันทะพยาบาท ถีนมิทธะอุทธัจจกุกุจจะวิจิกิจฉา กามฉันทะคืออะไรความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส พยาบาท การไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ถีนมิทธะ จิตที่ ซึ่งซึมมึนชาหดหู่ ความง่วงเหงาหานอน อุทธัจจกุกุจจะความฟุ้งซ่าน วิจิกิจฉาความสงสัยลังเล ห้าตัวนี้ พระองค์เรียกว่าเป็นเครื่องคลุมเครื่องกั้น เรียกว่าเป็นอกุศลาสี อกุศลที่แท้จริง ต้องรีบละ ละนิวรณ์ห้าปัญญามาเอง ครูอาจารย์อยากให้นักเรียน มีปัญญา จับนั่งสมาธิละนิวรณ์ห้า โยมลองดูใครเป็นครูอาจารย์ เอาไปฝึกนักเรียน ทุกชั่วโมง ขอความร่วมมือจากครูทุกคนในโรงเรียน ต้นชั่วโมง นั่งสมาธิกันสัก2 นาที ก่อนเลิกเรียน ในแต่ละชั่วโมง ทำจิตให้สงบอีกสัก2 นาที ไม่ได้เยอะเกินไปนะเพราะบางทีโยมบ่นนักเรียนยังเป็น10 นาทีเลย นะ เพราะนั้นพระศาสดาตรัสขอน้อยกว่านี้อีก ขอแค่ชั่วเวลาลัดนิ้วมือ บอกถ้าภิกขุเจริญอานาปานสติ แม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือ เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดา ปฏิบัติตามโอวาท ไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่า จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่า ยิ่งมากยิ่งดี